ก็สวัสดีครับพบผมก้านกล้วย channel เหมือนเคยนะครับเช้านี้ก็พามาเที่ยวสวนผักกูดแล้วก็ ก่อนหน้านั้นก็ได้ถ่าย การเก็บแล้วก็ ทางพี่ทวีปก็ให้ความรู้ เกี่ยวกับการปลูกการดูแลรักษาการใส่ปุ๋ยอะไรก็ได้ถ่ายไปแล้วเนาะ แล้วสำหรับคลิปนี้ก็จะพามาดู คลิปไอ สวนผักกูดที่ เพิ่งปลูกใหม่ได้4 เดือนเนาะ ถ้าใครได้ดูคลิปผม ทุกคลิปก็จะจำได้ว่าผมมาปลูกตัวไหนนะครับสวนแห่งนี้เดี๋ยวเราใช้ดู ตอนนี้พร้อมเก็บ ผลผลิตขายได้แล้วนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือ ปลูกใหม่ได้4 เดือนนะ ก็ตอนนี้ก็ แกเริ่มทำสแลน ทำอะไรให้ ก็ปลูกใหม่ได้4 เดือนก็ต้นอยู่ประมาณนี้นะครับแต่ก็สวยมาก สวยมากเลยครับ แต่ฝั่งนี้คือสวนเก่าแล้วก็ มีการรื้อสแลนออกแล้วครับเพราะว่าแกบอกว่า มันจะให้ร่มเงาของมันในตัวของมันเองนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือสวนปลูกใหม่4 เดือนนะครับ ต้นสูงมากเลยครับ ตอนนี้เท่าเอวผมนะครับ แต่ยังไม่หนา แต่แล้วก็ยังมองไม่เห็นไอ้นี่นะ ยังมองไม่เห็นไอ้เป็นรูปเป็น ไอ้ แนวร่องครับ แต่ก็ทำเป็นแนวร่องอยู่เนาะ ตอนที่ผมมาปลูกด้วยก็เป็นแนวร่อง ก็ตอนที่ปลูกใหม่ๆก็ <coughs> นี่ตัดจนจ้ำเลยนะครับตอนนี้เห็นไหม มันได้น้ำได้ฝนได้ สวยนะครับ มะนาวก็สวยใหญ่มากเลยโอ้โห มะนาวนะครับนี่คือมะนาว ต่างดุด ก็ฝั่งนี้คือสวนไผ่นะครับสวนไผ่ก็ มี เก็บผลผลิตได้เรื่อยๆเนาะ นี่ก็มีปลูกกล้วยแล้วก็กางสแลนให้นะครับ นี่นะครับ ได้4 เดือนก็ พร้อม เก็บ ผลผลิต ส่งตลาดได้แล้วครับ และนี่ก็คือ อันนี้คืออุ้ย ตอนเด็กๆจะเอาไอ้ตัวข้างในนี่มันจะเป็นไอ้นี่นะครับ ข้างในเนี่ยจะเป็นหนอนผีเสื้อครับ นี่ครับถ้า ตอนเด็กๆถ้าผมเจอไอ้ตัวแบบนี้ แบบนี้เนี่ยผมจะเอาไปกินนะ แต่วันนี้มันสิ้นชีพแล้วผมแกะมันมาโชว์ให้ดู ธรรมดามันเป็นหนอนเนาะ เอาไว้นี่แหละ เดี๋ยวผมจะไม่แกะแล้ว เดี๋ยวเหมือนกับนี่มัน ปล่อยให้มันเป็นผีเสื้อไป นี่นะครับ นู่นไกลไปถึงนู่นเนาะสวนใหม่ แต่รู้สึกว่า <laughs> น้ำขังแฉะเลยเนี่ยโอ้โห น้ำขังนะครับนี่แวะมาดู ให้มาดูว่า FC ที่ติดตามผมทุกคลิปว่า อาจจะคิดว่าเอ้ยสวนที่ปลูกใหม่ ตอนนั้นเป็นยังไงแล้วก็ จะถึงไหนแล้วเนี่ยผมแวะมาอัปเดตให้ดูนะครับนี่ ตอนนี้ก็มีต้นกล้วยเป็นร่มเป็นเงา แล้วสแลนเนี่ยอนาคตก็คงจะต้องเอาออกครับต้นกล้วยก็ สูงกันนู่นปลูกใหม่ไปถึงนู่นกว้างไปถึงนู่นนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูกันดีกว่า ถ้ามันไม่แฉะมากนะ แต่ก็รู้สึกว่าไอ้นั่นนะ พวกหญ้าพวกอะไรแกก็ไม่ได้ นี่ปล่อยให้มันขึ้นมานี่เลยนะ เดี๋ยวพอผักกูดหนาขึ้น ผักกูดหนาขึ้นมันก็จะทับหญ้าไปเองเนาะ เพราะตอนนี้เพิ่งปลูกใหม่มันยังไม่มีลูก ยังไม่มีไอ้ลูกมัน ยังไม่มีต้นอ่อนมันยังไม่มีต้นเล็กๆขึ้นเนาะ นี่นะครับ ก็ปลูกใหม่ได้4 เดือน แต่ฝั่งนี้ผมไม่ได้มาปลูกครับฝั่งนี้แกปลูกวันหลังเพราะวันนั้นผมเลิกงานมาเดี๋ยวมาปลูกตอนเย็นผมปลูกไม่เสร็จช่วยแกปลูกไม่เสร็จ นู่นไปถึงนู่นนะครับก็เห็นอนาคตบอกว่าจะขยายไปเรื่อยๆ ก็คือ แกก็มีแผนการตลาดของแกอยู่นะ ถ้าทำได้ น่าจะ ดี สำหรับคนที่ปลูกผักกูดแถวๆภาคตะวันออกเนี่ยเนาะ ก็คือแกอยากทำเป็นกลุ่ม ปลูกสวนผักกูดนะ นี่นะครับ4 เดือนก็สวยแล้วนะครับ ต้นสูงใหญ่เหมือนเดิม นู่นนะครับ อนาคตก็จะขยายไปถึงนู่นแล้วครับหรือมะนาวออก ตอนนี้ก็ ยังอันที่จริงมันก็พร้อมเก็บได้แล้วนะครับแต่ ต้นมันยังเล็กอยู่มันก็ให้ผลผลิตได้ยังไม่เท่าไหร่ก็ ปล่อยต้นทิ้งไว้ก่อนเนาะ บอกว่าปล่อยต้นทิ้งไว้ก่อนให้ ต้นมันแข็งแรงแล้วมันมีใบเลี้ยงใบอะไรของมันนี่ก่อน เห็นไหมครับแป๊บเดียว4 เดือนแป๊บเดียวโตขึ้นพร้อม ที่จะเก็บ ส่ง แม่ค้าได้แล้วนี่คือสปอร์ใช่ไหมครับอนาคตผลิต ต้นผักกูดให้อีกหลายใบนะหลายต้นนะครับนี่เห็นไหม เยอะมาก ก็คือวันนี้ก็คือ จะเดินทางมาถ่ายคลิป มาเยี่ยม สวนผักกูด หลังจากที่ไม่ได้ แวะมานานเนาะ จริงก็ถ่าย คลิปอื่นๆไป 3-4 คลิปแล้วเนาะ 4-5 คลิป นี่คือตะกร้อ ก็เลยกำลังจะกลับก็เลย แวะมาดูสวนที่ปลูกใหม่ ผักกูดที่นี่ปลูกยังไงก็สวยนะครับที่อ่างนองคอเนี่ย สวยมากเลยอ่ะ ดู ไอ้ตรงนี้ตรงที่ผมมาปลูกตอนนั้นเนี่ยผมจำได้แนวเนี่ยผมปลูกเนี่ย ปลูกอยู่ 2-3 แนวอยู่ เนี่ย อันนี้ก็คืออุ้ยมะนาวสุก หลุด ร่วงทิ้งเพียบเลยนะครับมะนาวตามพื้นเนี่ยครับ ก็คือมันมีเยอะนะครับ นี่นะครับ นี่ลูกใหญ่มากนะครับ แม่ค้าท่านใด อยากได้มะนาวไปขายเนี่ยมานะครับ อาจจะได้ ถูกๆได้นะ บ้านใกล้ๆเนี่ยถ้าไม่มีตำส้มตำไม่มีมะนาวก็เดินมาเลยนะครับเก็บเอา เยอะ ทั้งผักกูดทั้งมะนาวทั้ง พืชสวนที่เจ้าของสวนปลูกก็มีเยอะนะครับ มีมะนาว มีกล้วย ผักกูดหลักๆก็ผักกูดมีขิง มี หน่อไม้ เก็บส่งตลาดขายได้ทุกวันนะครับ นี่ครับตะกร้อ เดี๋ยวเอาไปติ นี่นะครับตะกร้อเดี๋ยวเอาไปติ ก็สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเนาะ ผมก็จะกลับไปนอนแล้วง่วงนอนมากแล้ว นี่นะครับ ปลูกผักกูด ให้ผลผลิตเร็ว อยู่ได้นาน สร้างรายได้ได้ตลอดไปนะครับ ขายทั้งต้น ขายทั้งยอดอ่อน มีรายได้แน่นอนนะครับ ถึงไม่ได้ขายก็ปลูกไว้กินได้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะครับ บาย ฝั่งนี้ก็สวนเก่านะครับ สวนเดิมครับ ฝั่งนี้ก็เก็บไปเมื่อวาน เห็นพี่ดาวบอกเนี่ยร่องรอยการเก็บนะครับ อันนี้ผมให้ดูแบบร่องชัดเจนนะครับเนี่ย เป็นร่องเป็นแนวแบบ อันนี้เก็บไปเมื่อวานนะครับ ก็โอเคครับ วันนี้ บ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมนะครับ ก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กดติดตามผมไว้นะครับ เวลาผมออกตามล่าสวนผักกูดที่ไหนก็จะได้ดูแล้วจะได้มี ถ้าทำตามก็จะได้มีผักกูดไว้กิน ก็จะได้มีผักกูดไว้ขาย ก็จะได้มีสวนผักกูดเป็นของตัวเอง แล้วก็จะได้มีรายได้นะครับ ก็ช่องผมช่องเล็กๆครับ ช่องไม่ใหญ่ไม่โตนะครับ ก็ฝากพี่น้อง FC ที่เข้ามาดูแล้วก็ฝากสนับสนุนและให้กำลังใจผมด้วยนะครับ ติดตามมาดูผมทุกคลิปนะครับ บ๊ายบายนะครับ